ล็อคดาวน์กันทั้งเมืองครับ มาดูมายากลคลายเครียดกันนะครับ อันนี้คือเชือกนะครับ เชือกหนึ่งเส้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาตัดครึ่งแล้วให้มันเอามาต่อกันนะครับ มาเดี๋ยวมาดูกันนะครับทุกคน เดี๋ยวดูพร้อมๆกันเลยครับ กำไว้ก่อนนะครับ ก่อนดูนะครับ แล้วก็ดึงขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะมาตัดครึ่งนะครับ ทุกคน นี่ครับทุกคน ดูนะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดครึ่งนะครับ ตัดด้วยกรรไกรนี้นะครับ ตัดครึ่งไปเลยครับ ตัดขาดแล้วนะครับ ทุกคน แต่ทีนี้ผมจะมาต่อกันนะครับ ทุกคนมองนะครับ ผมจะต่อกันแล้วนะครับ เอามาต่อกันนะครับ ทุกคน ดูให้ดีนะครับ ทุกคน มาต่อกันแล้วนะครับ ดูนะครับ นี่ครับทุกคน ต่อกันแล้วครับ ไม่ขาดนะครับ ทุกคน นี่นะครับ เชือก ไม่ขาดนะครับ ดูนะครับ ไม่ขาดนะครับ